สวัสดีค่ะ คุณเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เพิ่งสวดมนต์เสร็จ แต่ก็ไม่ได้สวดเป็นแบบฉบับอะไรนะคะ วันนี้คือมีความรู้สึกเหนื่อย ก็เลยเพลียๆไม่ใช่เหนื่อยแบบว่าเจ็บป่วยอะไรนะคะ คือเป็นเพลียๆเราขับรถเนาะพิมก็เลยสวดแค่ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะคะ แล้วก็สวดอิติปิโส ร้อยแปดรอบนะคะสวดอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัพพโนสุกโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถีสัทธาเทวนุสานังพุทโธภควาติ แล้วก็สวากขาโตแล้วก็สุปฏิปันโน แล้วก็กลับมาที่สุ อ่าอิติปิโสภควาจนถึง แต่ไม่ได้เอาสวากขาโตต่อนะคะ คือคือตั้งตั้งตั้งรอบแรกแค่นั้น รอบต่อไปก็เป็นแต่อิติปิโสภควาไปเรื่อยๆอะค่ะร้อยแปดรอบเอาแค่นี้วันนี้ เพราะว่า อ่า เพลียเหนื่อย ค่ะ เหนื่อยพิมก็จะทำร้านเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ จะทำร้านเสร็จแล้วร้านที่พิมทำก็ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นหลังคาโครงหลังคาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะเข้าข้างฝาอะไรนะวันคงจะเป็นวันศุกร์แล้วแต่ก็ไม่ได้เร่งรีบเราเขาหรอกค่ะช่างเขาก็ บ้านเขาก็อยู่นครพนมอยู่ไกลค่ะ ก็เลยไม่ได้เร่งอะไรไม่ได้ถือฤกษ์ถือชัยหรอกค่ะก็แค่ว่าวันที่ยี่สิบห้าอาจจะไปนอนอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันไม่ทันก็ไม่ไปนอนก็เราก็เที่ยวเอาอะค่ะ ก็ว่าจะ ทำห้องน้ำ ไว้พักผ่อนด้วย อ่าคือเราไปพักผ่อนที่นั่นแล้วก็ทำห้องน้ำไว้ข้างหลังเวลาเราไปพักผ่อน ค่ะ ไปพักผ่อนมันจะได้ไม่เดินกลัวงูค่ะ แต่มันต้องถมข้างหลังไปประมาณอีกสิบรถ เพราะว่าจะเอาไว้เป็นที่จอดรถ เพราะว่าถ้าเข้าไปในในป่ายางอ่ะ มันมีทางเข้าอยู่ แต่ว่ามันจะถนน มันจะเป็นถนนเล็กๆ แล้วเวลาเข้าไปมันหลายล้าน มันสี่ล้านที่มีรถมันก็จะเอารถไปจอด แล้วก็คันไหนที่มันจอดเข้าข้างในแล้วมันถอยออกมายาก มันต้องมาตามคนที่อยู่คันหลังสุดให้ถอยรถออกไปทีละคันอะไรอย่างเงี้ยมันลำบาก อ่าทีนี้พิมพ์อ่ะมันเป็นร้านแรกของของข้างถนนน่ะ ก็เลยจะถมที่ด้านหลังอะค่ะ แล้วก็ทำห้องน้ำแล้วก็ไว้เป็นที่จอดรถนะคะ บ้านของลุงก็จะเงียบๆหน่อยช่วงนี้มันเป็นโรคโควิดเนาะมันเป็นสภาวะเชื้อโรคโควิดมันเข้ามา แต่มันก็คงจะจืดจางไปนั่นแหละค่ะ มันคงไม่เป็นตลอดไปหรอกค่ะ เราก็ ทำไว้เพื่ออนาคตหรือว่าทำทิ้งไว้ก็ได้ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเขาให้เราหยุด เราก็ไม่ไม่ซีเรียสก็มองมองบวกไปอย่างนี้นะคะ เหมือนทดสอบเราให้ร่างกายเราได้พักผ่อนเนาะ อ่าก็อาจจะเป็น สักระยะหนึ่งที่ลุงเขาทำพญานาคฐานพญานาคขึ้น แล้วก็ทำ สร้างองค์ปู่พญานาคขึ้น มันก็อาจจะทำให้คนไม่ได้ไปบ่อยก็ได้ เพราะมันเป็นช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะให้ มนุษย์ที่อยู่ตรงนั้นพักผ่อนไม่ไม่อยากให้เดินไปมั้งนะ คิดบวกไปคิดบวกไปคิดไปแบบ อืมนะ ถ้าเราคิดลบมันก็ เครียดนะเนาะ เพราะว่ากำลังจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอนั่นมาสภาพแบบ โรคโควิดก็เข้ามาซะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มองให้มันเป็นสิ่งแบบ อ่า สิ่งดีอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ไปลำหรือว่าไม่มีใคร รัฐบาลไม่ให้ไป ที่ชุมชนเราก็ได้พักผ่อน อ่าเราก็ได้เซฟร่างกายบำรุงร่างกายอะไรประมาณนั้นนะคะได้ทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดแค่นั้นเราก็จะได้สบายใจถ้าเราไปคิดไม่ดีหรือว่าคิดน้อยเนื้อต่ำใจ อ่าโรคภัยสัพพโลคาก็จะเข้ามาหาเราอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดบวกไปค่ะบางทีค่ะ อ่า ยังไงอะถ้าเราอยู่บ้านเราก็มีโอกาสได้ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่ห่างหายไปนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะแล้วก็คิดบวกไปอย่างนี้แหละค่ะคนเราถ้าคิดแต่เรื่องลบสิ่งที่ไม่ลบสิ่งที่ไม่ดีมีแต่ลบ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 อ่ะ มันก็ ท้อถอยก็หลายคนนะคะที่อยู่บ้านลุงบางทีมาปรับทุกข์เรื่องการหาเงินไม่ได้ขายของไม่ได้อะไรเงี้ย พิมพ์ก็บอกเขาให้เขาสู้ค่ะดูตัวอย่างพิมพ์เขาเป็นคนในหมู่บ้านเขามีโอกาสมากที่สุดแต่ทำไมไม่รับโอกาสที่มันมีอยู่พิมพ์ก็บอกบอกให้เขาเป็นกำลังใจให้เขาวันนี้นะคะเขาบอกว่าขนาดพิมพ์ไกลขนาดไหนไปกลับร้อยกิโลพิมพ์ยังสู้เลย แล้วก็บอกว่าเขาอะยังมีครอบครัวยังมีสามียังมีลูกอยู่เคียงข้างแต่พิมพ์ไม่มีใคร พิมพ์ก็ให้กำลังใจเขาว่าให้ดูพิมพ์เป็นตัวอย่างพิมพ์ยังสู้หัวชนฝา ทั้งเที่ยวไปเที่ยวมาดึกดื่นหนาวก็หนาวไม่มีคู่ปรับทุกข์ปรับยากพิมพ์ก็ยังสู้ก็บอกเขาวันนี้เขาก็ดีขึ้นมากเขาก็ขอบคุณเขาบอกว่าพิมพ์ให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขนะคะเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นความรู้สึกดีๆที่เราสามารถให้กำลังใจใครสักคนลุกขึ้นมาสู้จากคนเขาที่เขาท้อถอยเขาจะหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากพักอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ๊ะเรา จะกลับไปทำไมบ้านก็อยู่แค่นี้เองไม่กี่หลังคาอะไรจะจะเก็บข้าวเก็บของไปทำไมอะไรเงี้ยสู้ต่ออะไรเงี้ยค้าขายไปแล้วก็ทำที่มันน้อยลงอย่าลงทุนเราขายได้ในวันละร้อยสองร้อยห้าสิบบาทมันก็ยังดีอย่างน้อยมันก็มีเงินเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกให้เขาต่อสู้ให้อดทนทุกคนเกิดมาต้องมีความอดทน สิ่งต่างๆมันไม่ได้แบบได้มาง่ายๆเสมอไปหรอกค่ะมันต้องใช้ความ อดทน แล้วก็ใช้ ความแบบ ปล่อยวางมั่งบางทีเราไปจริงจังกับบางสิ่งบางอย่างมากก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงจังจะได้เท่านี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 ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะได้เท่านี้เท่านี้เคยได้เท่านี้เท่านี้แต่ก่อนเคยขายบ้านลุงได้เท่านี้เท่านี้ แต่มาตอนนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยก็อยากได้ให้มันเหมือนเหมือนแต่ก่อนอะแต่ก่อนเคยได้พันพันพันวันละพันอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มาได้วันละร้อยก็อยากจะได้ให้มันเหมือนแต่ก่อนมันก็ไม่เหมือนก่อนหรอกทุกอย่างมันไม่เที่ยงอยู่แล้วค่ะ ก็บอกเขาเขาก็มีกำลังใจวันนี้ฮึดสู้ขึ้นแบบเออพี่พิมพ์ขอบคุณมากนะที่ให้กำลังใจ ค่ะ เราก็บอกเราไม่ต้องดูใครอื่นหรอกดูพี่นี่แหละ ดูพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ก็ยังสู้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะสู้ได้แค่ไหน ขอให้เราเป็นคนดีไม่เบียดเบียนใคร คิดดีทำดี ปฏิบัติดี พูดดีในสิ่งที่ดี อะไรก็คือดีหมดละค่ะ เราไม่ติเตียนใคร บางสิ่งบางอย่างเราแบบ มองแต่มองลบอย่างเดียว อะไรก็ลบลบลบไปหมดอ่ะ มันก็จะทำให้เราแบบ ไม่มีพละกำลังที่จะต่อสู้อะนะคะ พิมก็คิดว่าตัวเองก็ให้ปัญญาคนได้แค่นั้น แต่เขาตอบรับมาด้วยความรู้สึกดีกับเราเขาไลน์มาโทรมาขอบคุณเราอีกช่วงค่ำๆมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เหมือนกับเราได้สร้างพระคนหนึ่งแบบไม่ไม่ให้เขาล้มอะค่ะ จากที่เขาท้อถอยเขาเครียดเขาคิดมากว่า เออกำลังจะดีขึ้นแล้วชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เงินได้ทองค้าขายได้ อ่ามีเงินเก็บมีเงินใช้หนี้ใช้สินแต่พอหน่อยนึงพอมันจะดีขึ้นมามาหน่อย พอจะได้เก็บได้ออมหน่อย มันก็มามีปัญหาเรื่องอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่าทุกอย่างมันมีปัญหาหมดแล้วค่ะ ก็บอกน้องเขาว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันไม่มีอะไรถาวรหรอกค่ะ มันก็มีมันเป็นแบบนี้แหละ สัจธรรมของมนุษยโลกค่ะ มันไม่เที่ยงอะค่ะคำว่าไม่เที่ยงคือเดี๋ยวมันก็บ่ายใช่ไหมคะมันไม่เที่ยงตลอดหรอกมันเช้าแล้วก็เที่ยงแล้วค่อยบ่ายอะไรเงี้ยเออบ่ายค่ำเดี๋ยวมันก็มาเที่ยงเหมือนเดิมอีกแหละค่ะอ่ามันเกิดขึ้นมันก็ตั้งได้ดับได้เกิดไป มันก็หลุดได้ไปได้เนาะตามสภาวะโลกธรรม ตามสภาวะโลกอะพิมพ์ก็พูดไม่เป็นหรอกค่ะ ไม่ใช่นักธรรม ไม่ใช่นักบวชค่ะ ที่มีในห้องพระนี่ก็แค่ชื่นชอบ ชื่นชม เป็นนักสะสม ชอบสะสม เห็นอะไรสวยๆงามๆก็เอามาไว้ในห้องพระค่ะ ไม่ได้เป็นแบบนักปฏิบัติแบบเฉลียวฉลาดเก่งกาจประการใดหรอกค่ะ พิมพ์เป็นคนมีปัญญาน้อยค่ะ แค่ชื่นชม แค่ชอบ เราชอบก็คือแค่ชอบค่ะ ไม่ได้เอามาไว้เพื่อที่จะขายหรือว่า เอามาไว้เพื่อที่จะบำรุงบำเรอตัวเองแบบเอาไว้เก็งกำลงกำไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะ คือใครชอบใครอยากได้ก็เราก็ให้ไป แต่ว่าเราก็เก็บไว้บูชา แต่ถ้าใครบอกเออชอบนะเนี่ย เราก็ยินดีที่จะให้ค่ะ ไม่ไม่ไม่หวงนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสุขทางใจ แล้วก็ถ้ามันจะเป็นของใคร ถ้าเขาชอบ เราก็ยินดีด้วยก็พร้อมที่จะให้เหมือนกันค่ะ ถ้าเขาเอาไปแล้วรู้จักคุณค่านะคะ ให้เฉพาะคนที่เขารู้จักคุณค่า ไม่ใช่ว่าคนที่เขาไม่รู้คุณค่าแล้วให้ไปส่งเดชเนาะก็ไม่ไม่ใช่ค่ะ เราต้องดูด้วยว่าจิตใจเขาเป็นยังไง พิมพ์ก็อยู่ได้กับสิ่งนี้แหละค่ะ สิ่งที่เหลืองๆขาวๆนี่แหละค่ะค่ะ มองไปแล้วเราก็มีความสุข สุขอยู่ที่ใจ สุขที่ความเบิกบานอยู่ เราก็มองแต่ละรูปแต่ละองค์บางองค์หลับหูหลับตาหมายถึงว่าเออก็ปิดหูปิดตามั่งอะไรค่ะ ไม่ต้องได้ยินมั่งอะไรเงี้ยค่ะ ถึงได้ยินแล้วก็ผ่านไปทำตาบอดทำหูหนวกอะค่ะ บางทีเราก็ ดูองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดู สิ่งที่เราศรัทธานี่แหละค่ะ มาเป็นแบบอย่างสะท้อนไปเป็นชีวิตของเรา คนเรามันทุกทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่จะมองมองยังไงให้เป็นบวกมองยังไงให้หลุดพ้น เราไม่ใช่ นักปฏิบัติหรือนักบวช แต่เราก็มองให้เป็นสัจธรรม เอาสมองหรือว่าปัญญาหรือว่า เอาสิ่งที่เราคิดว่ามันจะบำบัดจิตตัวเองได้อะหมายถึงว่าทำยังไงก็ได้ให้มองแล้วเป็นสัจธรรมมองแล้วสอนตัวเองได้อะค่ะ ไม่ต้องให้ใครมาสอนเราหรอก ใครก็สอนเราไม่ได้หรอกค่ะ ใครก็รักษาเราไม่ได้หรอกค่ะ เหมือนเราเป็นโรคเลยค่ะ เราเป็นโรคนู่นนี่นั่นนะถ้าเราไม่รักษาตัวเองเราไปกินยากินยาแต่เราไม่ดูแลตัวเองเหมือนไข้หวัดเนี่ยเราไปกินน้ำเย็น เราไปกินของหวาน เราไม่ใส่เสื้อผ้าห่มผ้าหนาๆ <coughs> เราไม่ทำตัวให้อุ่น มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่มีวันหายล่ะ เหมือนกันค่ะกับสิ่งนี้ เหมือนกันค่ะ รู้ใช้รู้ปฏิบัติ รู้รู้อยู่ให้เป็น มันเป็นของใครของมัน บางคน ชอบสอนคนแบบเออไอ้นั้นเป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนี้ก็เออแปลกประหลาดดีนะ เป็นผู้รู้แต่ตัวเองยังไม่ตื่นก็มี ค่ะ รู้ไปหมดแต่ยังไม่ตื่น เราก็ไม่ว่าเขาหรอกค่ะ เพราะเราก็ยังไม่ตื่นเหมือนกัน <laughs> ตื่นครึ่งนึง <laughs> เราก็ยังไม่ตื่น ร่มเย็นนะคะ พิมก็วันนี้พิมก็สวดอิติปิโสร้อยแปดแล้ว แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระธรรมดานี่แหละค่ะ ก็สวดแค่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็กรวดน้ำอิมินาบุญญกเมนะอุปัชฌายาคุณุตราจาริยุปการจะ ก็สวดจนจบ แล้วก็สวดเคมีอนิคาสุลตาสสันโตอนาตุราโถสุขิตาวีรีเทวามนุสสา ก็สวดจนจบก็แล้วก็แผ่เมตตาสรรพสัตว์ทั้งน้อยหลายน้อยใหญ่นะคะ ก็บุญกุศลที่ข้าพเจ้ากระทำในวันนี้ขอให้ถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่เปิดเห็นช่องของพิมพ์นะคะ ก็ขอพลานิสงส์ผลบุญนี้จงบังเกิดแก่ท่าน ทุกท่านจงบังเกิดแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าแม้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงในห้องพระของข้าพเจ้านางเพ็ญประภาพงษ์ไพบูลย์แห่งนี้ ผู้ใดเปิดเห็นหรือผู้ใดได้พบเจอผ่านมาพบเจอได้ดู ก็ขอให้เป็นอานิสงส์ผลบุญเกื้อหนุน ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติบันดาลมี เงินทองไหลมาเทมา เทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครอง เงินไหลนองทองไหลเข้า ชีวิตอย่าได้มีอุปสรรคขัดขัดขวางใด ๆ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามา เทพเทวดาจงเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดปัญญา เปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าดีแล้วเจริญแล้ว อนุโมทนาสาธุ คลิปนี้แค่นี้นะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ